ยสังคมครับ ถือว่าเป็นภัยสังคมว่าซั่นเถาะไปนะครับ วัยรุ่นอันธพาลขี่รถมอไซค์ไล่คู่อริ แต่คนที่เคราะห์ร้ายกลายเป็นเด็กหญิงอายุ 4 ขวบ ก็บ่รู้อีโหน่อีเหน่ บ่ได้รู้ว่าสิไปผิดกับผู้ใด เกิดมาเห็นโลกแค่ 4 ปีเท่านั้น ต้องเสียดวงตาไปข้างหนึ่งพะนะ โอ้ย ต้องอยู่กับหม่องนี้ไปฮอดนะฮะ จนฮอดอายุขัย สิ้นอายุขัยพุ้นพี่น้องครับ คิดเบิ่งคนเฮาเวรกรรม เด็กหญิงอายุ 4 ขวบถูกมีดใบหน้าบริเวณเหนือดวงตาข้างขวาเป็นแผลยาว ถูกหยิบไป 50 เข็มพุ้นนะ เหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ 28 มิถุนาที่ผ่านมานะครับ มื้อวันเกิดเหตุนั้นเด็กหญิงนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของพ่อกลับจากท่งนาในพื้นที่นะ บ้านสวนฝ้าย ตำบลสมสะอาด อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับนะ สวนทางกับวัยรุ่นสี่คนนำกัน ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาสองคัน ผู้ก่อเหตุใช้มีดเข้ามาที่เด็ก และก็คิดว่าเป็นคู่อริพะนะ เจ้าคิดจังใด เด็กน้อย 4 ขวบเป็นคู่อริ โอ้ย ซุมื้อนี้มือเฮ็ดอีหยังนะ หาแต่ศัตรูเด้นี่ ที่ตนเองกำลังตามนะฮะ พ่อของเด็กและญาตินะ ซึ่งก็คอยดูแลลูกสาวที่บ้านนะ เผยทั้งน้ำตาครับ หลังเกิดเหตุลูกสาวนอนห้องไอซียู 3 มื้อนะ เพราะเส้นประสาทถูกทำลาย แม่หวังให้ลูกได้รับการรักษาจากผู้เชี่ยวชาญกลับมามองเห็นอีกเทื่อหนึ่ง ส่วนทางคดีครับ แจ้งความมาไว้ที่ สภ.เดชอุดม บ่มีความคืบหน้าหยังนะครับ ผู้ก่อเหตุพยายามยัดเงิน 200,000 บาท กับดวงตากับเด็กน้อยอายุ 4 ขวบนี่นะ ให้ยอมความพะนะ แล้วก็สิได้ทำซั่วกันอีกวันต่อไป แต่ครอบครัวบ่ยอมครับ ซึ่งตัดสินใจร้องเพจบ้านเฮียชาญอุ้ยอุบลนะครับ และกับเพจสายไหมต้องรอด เพื่อที่สิทวงความเป็นธรรมให้กับลูกสาว ยังมีความหวังว่าตัวเองจะกลับมามองเห็น เพิ่นว่า ทางด้านนายเอกภพ เหลืองประเสริฐนะ เจ้าของเพจสายไหมต้องรอดลงพื้นที่ไปซอยติดตามคดีให้กับเด็กหญิง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี บอกว่าคดีนี้ที่ล่าช้า เพราะว่าอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานอยู่พะนะ และการใบรับรองการรักษาจากแพทย์ ล่าสุดจับผู้ก่อเหตุได้แล้วสามคน เหลือเพียงมือมีด มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดพุ้นนะ นะครับ ประวัติดีคักครับ แบบเป็นตาประเทศชาติเจริญนะครับ <laughs> ล่าสุดนะครับ มั่นใจว่าได้โตเร็วๆ นี่ละ ไปบ่รอดดอก เดี๋ยวสิคาไปตะเคียนงัวอยู่หั่น <laughs> ทั้งเบิดครับ กะสิถูกแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่านะครับ ขณะเดียวกันครับ ผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุบลราชธานี เตรียมมอบเงินเยียวยาให้กับครอบครัวเด็กหญิงเบื้องต้นนี่ 40,000 ถึง 50,000 บาทเพิ่นว่าเอาให้เป็นข่าวครับนะคันบ่เป็นข่าวบ่ได้โอ้ตะลิตนเด็กน้อยพี่น้องครับเนาะหอก็4 ขวบเนาะต้องมาใส่ชีวิตด้วยความยากลำบากนะสิมาโทษตะเวนกรรมเว้นกรรมมีหยังนางสอดมอไซค์พอมาซื่อๆนะเว้าหลายก็สิผิดใจคนนะคนที่บ่คิดอีหยังที่บ่ดีมันก็บ่มันคิดอยู่พ่อปานนี้แหละครับหมุนเวียนอยู่พ่อปานนั้นบ่เคยมีคิดอีหยังดีๆหรอกในชีวิตนี่นะครับแม่นบ่ ทำลายผู้นั้นทำลายผู้นี้ขันเจ้าของถึงทำลายกลายเป็นเจ้าทุกข์โวยวายเด้บัดทีนี้เป็นจังซั่นครับบ่คิดเลยว่าอนาคตที่เฮ็ดอีหยังนะครับมีเงินซื้อยาเสพก็พอคิดแค่นั้น จะเลื่อนละล่ะประเทศชาติก็ได้ตามนั้นครับนะเบิ่งกันไป ไปอีกจักข่าวนึงครับนี่ทุกข์ของชาวบ้าน ฝนตกน้ำท่วมขังชาวบ้านถูกไฟดูดไป2 คนนั่นไฟฟ้ากับน้ำนี่โอ้ยเนาะ นะฆาตกรที่หาผู้รับผิดชอบยากเด้เป็นบ่พี่น้อง เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมเขตเทศบาลอุดรธานีปรากฏว่ามีเหตุร้ายตามมาพอมีไฟดูดไฟฟ้าดูดคน2 คนพลเมืองดีปั๊มหัวใจเพื่อซอยชีวิตครับฝนตกน้ำท่วมขังนะครับชาวบ้านถูกไฟดูดไฟช็อตตุยไป2นะครับแล้วก็ เรื่องนี้เกิดขึ้นครับพลเมืองดีซอยปั๊มหัวใจซอยชีวิตนางสิริภักษรอายุ25 ปีนะครับโอ้เบญจเพสเล่าก็ได้ผู้หญิงนี่เขาเจ้าถือว่าเบญจเพสบ่พนักงานต้อนรับร้านนวดนะครับแล้วก็นายแจ็คกี้อายุ29 ปีชาวเวียดนามข้ามประเทศมาเพื่อที่จะนวดวันต่อไปลูกค้ามาใส่บริการร้านนวดแผนไทยจับเส้นจับเอ็นหลังทั้งสองถูกไฟดูดเบิดสติบริเวณหน้าร้านนวดในซอยโนนพิบูลเขตเทศบาลอุดรธานีเฮาเหลียวบ่เห็นโตเดี๋ยวไฟมันหัวเฮาเหลียวบ่เห็นว่ามันบ่ได้ทาปากแดงจึงคือไม่ได้ไฟฟ้าก็ได้แม่นบ่พี่น้องว่านะครับจากนั้น ทางรถกู้ชีพก็ได้นำส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับแต่สุดท้ายทั้งสองนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนสาเหตุคาดว่าทั้งสองถูกไฟดูดขณะยางลุยน้ำออกจากนาล้านนะครับเหตุเกิดในช่วง 17:30 น.เมื่อวานนี้ต่อมาทางนายกิตติกรครับที่คทานนท์ เป็นนายกเทศมนตรีอุดรธานีพร้อมเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตรวจสอบจุดเกิดเหตุพ้อว่าสาเหตุไฟรั่วเกิดจากป้ายโฆษณาหน้าร้านนวดชำรุดเพิ่นว่า บ่ได้เกิดจากระบบไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ่เกิดบ่เกี่ยวเด้เพิ่นว่า <laughs> พร้อมก็ฝากเตือนประชาชนครับอันนี้บ่เกี่ยวของกับเพิ่นแล้วเพิ่นเอาไปเกี่ยวของกับร้านเอาเวลาฝนตกน้ำท่วมขังอย่าเดินลุยน้ำนะครับให้อยู่ซื่อๆครับโดยเฉพาะอย่าใกล้เสาไฟเพิ่นว่าเป็นการเตือนที่แบบว่ามีคุณค่ามีประโยชน์ขนาดเลยพี่น้องครับสุดยอดครับนะนี่เธอเวลาฝนตกอย่าเดินใกล้เสาไฟนะนี่เป็นการเตือนที่มีคุณค่ามากเลยนะเข้าใจไหมจำไว้บอกลูกบอกหลานเด้อนะครับ ไปอีกจักข่าวน้ำปิงล้นตลิ่งครับ ทะลักท่วมแล้วสามหมู่บ้าน ฤดูกาลของการน้ำท่วมแล้วเด้ ซื้อเฮือไว้แล้วไป ผู้หม่องใดเคยท่วมนะครับ จะสิลังเล จะสินิ่งนอนใจเด้อ ถืกเลขงวดนี้ก็ซื้อเฮือ เป็นเฮือไฟเบอร์ก็ได้พี่น้องครับ มัดไว้เสาเฮือนไว้ มัดไว้เด้ เดี๋ยวน้ำป่ามามันปลิวไปนำก็บ่ได้ใช้อีกละนะครับ ถึงฤดูกาลแล้ว ฤดูกาลน้ำแก่ง ฤดูกาลน้ำแก่ง <laughs> ฤดูกาลแจกถุงยังชีพ มาแล้ว มาแล้วนะครับ เอา แม่นตัวเห็นทุกปี แม่บ่มีแปลกปลอม แม่นบ่ แก้เฉพาะหน้ากันไปแต่ละปีแต่ละปี ระยะยาวบ่ต้องเว้าถึงครับ บ่มีงบนะครับ น้ำปิงล้นตลิ่งครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้า เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีที่ผ่านมาครับ เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่อำเภอเชียงดาว ส่งผลให้น้ำป่าหลากลำห้วยสาขาไหลลงสู่แม่น้ำปิง จนน้ำล้นตลิ่งนะครับ จากหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนตามสเต็ปนะครับ <laughs> บ้านนาหวายแน่ บ้านโละปาหาร และก็บ้านโป่งอ่าง เทศบาลตำบลเมืองนะนะครับ ฝ่ายปกครองต้องประกาศแจ้งเตือนนะ ให้ชาวบ้านเร่งด่วนเก็บของขึ้นเด้อ เก็บของขึ้นเด้อ เก็บของขึ้นที่สูงนะ ฮอดเวลาฤดูกาลน้ำแก่งมาแล้ว น้ำแก่งมาแล้วนะครับ ขณะที่ชาวบ้านได้รับ SMS แจ้งเตือนภัยจากระบบของเซลบอร์ดแคสต์ผู้เด้ของ ปภ. นะ ทำให้ขนย้ายทรัพย์สินหนีพร้อมกับอพยพกลุ่มเปราะบาง ทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุนะ ให้หนีน้ำท่วมไปอยู่ที่ปลอดภัย ให้ทันท่วงที ปล่อยเฮือนไว้ก่อนนะครับ ต่อมา 22 นาฬิกา 50 นาทีครับ นายกฤตพล รัชตะเมธานนท์ นายอำเภอเชียงดาว ลงพื้นที่บ้านนาหวายครับ ติดตามสถานการณ์พร้อมกับนำกระสอบทรายสร้างแนวป้องกันน้ำนะครับ ลดผลกระทบให้กับประชาชนชาวบ้าน เพิ่นว่าจังซั่น ส่วนครับอุทกวิทยา 1 เชียงใหม่ครับ รายงานปริมาณฝน 22 นาฬิกาเมื่อคืนนี้ บ้านนาหวายมีปริมาณฝนสะสมอยู่ที่ 12 ชั่วโมงนี่ 180 มิลลิเมตรครับ ขณะที่เรดาร์พ้อกลุ่มฝน กลุ่มฝนตกแซ่อยู่ในอำเภอ โดย ปภ. เชียงใหม่แจ้งเตือนอำเภอตอนเหนือของจังหวัดเตรียมรับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากนะครับ น้ำแก่งมาแล้ว น้ำแก่งมาแล้ว พี่น้องครับ ได้ฤดูกาลแล้ว พอตะเลยไปก็พากันลืม เพราะว่ามันเข้าหนาว ข้าจะไปเบิ่งทะเลหมอกอยู่ <laughs> เผลอแป๊บเดียว เอ้า หน้าฝนมาอีกแล้ว กะกลับสู่สภาวะเดิมอยู่จังซี่ครับ อ่ะ ไปเบิ่งอีกข่าวหนึ่งครับ โอป้านะครับ ลวงสาวใต้กินเยลลี่พี่ก็เมาหนักนะครับ ฮากแลฮากแรง มาเบิ่งพี่น้องเอ๋ย ตามนั่นครับ ผู้ม่วนก็ม่วนไป บ่คิดนำหมู่ พี่อย่างเดียว <laughs> หนุ่มเกาหลีลวงสาวใต้กินเยลลี่หนักนะครับ อันเรื่องแบบนี้ ตบมือข้างเดียวบ่ดังเด้ แม่นส่วนเขา คันเขาบ่กินก็บ่เป็นหยัง แต่บังเอิญเขาปลื้มนั่นน่ะ ปลื้มโอปป้านะครับ ถือกลังโตบ่ยอมปล่อยครับต้องหนีไปขอความช่วยเหลือนะครับจากชาวบ้านเพิ่นว่านี่กับพลเมืองดีซอยสาวใต้นะถือกหนุ่มเกาหลีเดินทางมาจากเมืองกิมจิลวงให้กินเยลลี่กัญชาจากว่าละมวนกรุบสายเขียวทางใดจนมีอาการเมาหนักโตสั่นครับก่อนที่ตำรวจสิพาโตส่งโรงพยาบาลนะครับย่ามพีกๆนี่ว้ายหันใจบ่ทั่วท้องแล้วต้องการออกซิเจนอย่างเดียวเด้นะครับว้ายหากแลหากแรงไปแล้วพวกลังคนเนี่ยกินมาม่าเข้าไปวันที่ 16 กรกฎาคม 2568นะคิดพอดีนะครับเวลา 3:36 น.ศูนย์วิทยุตำรวจนะครับสภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีมีแต่เรื่องครับนะฮะ 80% ที่ของข่าวนี่มีแต่เรื่องหัวจะปวดนี่แหละครับนะครับรับแจ้งเหตุชาวบ้านขอความช่วยเหลือหลังพ่อผู้หญิงสาวมีอาการมึนเมาหนักหน่วงหน่วงหนักนะครับเกรงว่าจะได้รับอันตรายเหตุเกิดขึ้นที่ริมถนนพัทยาสาย 2ครับปากซอย 5เมืองพัทยาตำบลหนองปืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจึงนำกำลังเข้าเจ้าหน้าที่ทั้งเบิดเข้าไปตรวจสอบไปซ่อมเบิ่งก่อนนะเพิ่นว่าเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุครับพ่อนางสาวบิวนามสมมุติอายุ25กับบรรลุนิติภาวะไปแล้วเนี่ยเรียนหนังสือก็สิได้เรียนก็พอสิคิดได้อยู่ได้ผมว่านะครับอยู่ในอาการมึนเมาด้วยสารออกฤทธิ์บางอย่างเนื้อโตสั่นเทาเว้าจาบ่หูเรื่องบกวนมีพลเมืองดีให้การซอยเหลือใส่น้ำล้างหน้าดมยาดมนะครับอาการเริ่มดีขึ้นเพิ่นว่าพร้อมให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าตนเองนั่นมากับลูกค้าเป็นผู้ชายชาวเกาหลีถูกชักชวนให้สูบกัญชาประมาณ 3-4 เทื่อนี่แหละนะครับ ก่อนจะให้กินเยลลี่นะซึ่งก็เชื่อว่ามีส่วนผสมของกัญชาคือกัน จากนั้นก็มีอาการเมาเวียงหากแหลหากแรงตนเองพยายามขอกลับแต่ชายคนดังกล่าวชายเกาหลีบ่ยอมให้กลับ ก็เลยแล่นหนีออกมาจากห้องแล้วก็มาขอความช่วยเหลือเฮลมีพีดกับชาวบ้าน เบื้องต้นตำรวจสภ.เมืองพัทยาครับพานางสาวบิวนามสมมุตินี่ละนะครับทางเฮือนบ่ฮู้จักดอกเพราะว่าเราสมมุตินามเราแล้วอายุ25 ปีส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็พาตัว ส่งกลับไปที่พักหากประสงค์จะแจ้งความดำเนินคดีให้เดินทางเข้ามาอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นว่า <laughs> เจ้าคอยแจ้งนะครับเจ้าไปตัดสินใจเบิ่งก่อนเด้อว่าเจ้าสิแจ้งดีบ่แจ้งแล้วสิมีผลกระทบหยังบ่กับเจ้านะคิดให้ดีก่อนนะครับจะค่อยกลับไปโรงพักอีกรอบหนึ่งเพิ่นว่าจังซั่นนะครับตามนั้นนะครับ ตำรวจก็เฮ็ดเต็มที่แล้วล่ะไปซอยนะฮะอีกจักข่าวหนึ่งครับ ชายวัย 48 ปีขี่รถมอเตอร์ไซค์ส้นท้ายรถกระบะจนว่าโตลอยองลงองลงปานกันกับสตันแม่นเรื่องเกิดมาลุยหมดแล้วส้นป้ายโฆษณาที่ขี่มอเตอร์ไซค์ปุ๊นะครับได้รับบาดเจ็บนะครับตกบ่งใดบ่ตกครับหน้าไปทิ่มกับทุเรียน <laughs> โอ้ยเจ้าเหตุกรรมอหย่างมา ก่อยถามเนี่ย ทุเรียนมันอยู่ของมันดีๆไหมจังได้เอาหนาไปจิ้มหนามทุเรียนมานะชายวัย 48 ปีขี่รถมอเตอร์ไซค์ชนท้ายรถกระบะจอดมาโตลอยองลงองลงตกท้ายรถกระบะปุ๊กนะครับบังเอิญนะรถกระบะเขาเจ้าซื้อทุเรียนไปกินบ้านพี่น้องครับถือกับหนามทุเรียนนะครับเขาย่างจังเจ้าโตเผยขับตามรถกระบะมาดีๆเด้บ่รู้ว่ารถกระบะจอดตอนใดพะนะเอ้าเจ้าขับรถมานำเขาเขาแตะเบรกก็สิบ่เห็นไฟเบรกอันเขาแดงจึงคืนขึ้นมาบ่ก็สิบ่เบรกนำเขาบ่นะขับจ้อไปโพดบ่ <laughs> 15 กรกฎาคม 2568 เมื่อวานนี้ครับช่วง5 โมงแลง 17 นาฬิกาพลเมืองดีได้ตะลับแก็บแหนบเอ็นจวดแป๊ดไปที่ 191 กับตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ว่ามีเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะที่บริเวณแยกหนองม่วงครับมุ่งหน้าไปทางพลาคู่เมืองบริเวณหน้าร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนนะเขตอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับต่อมาก็ได้มีหน่วยกู้ภัยสว่างจันยาถ้ำบุรีรัมย์ครับเข้ามาวิวอนะตรวจสอบที่เกิดเหตุครับพ้อรถจักรยานยนต์ฮอนด้าว่าเว110สีดำล้มนะตะแคงข้างในสภาพเสียหายพังยับเยินแล้วก็พ้อกับรถกระบะโตโยต้าเขาเจ้าบ่ได้บอกรุ่นมาสภาพด้านหลังนะได้รับความเสียหายครับนะข้างทางพ่อนายสมชัยอายุ 48 ปี คนขับรถมอเตอร์ไซค์นั่นล่ะนั่งพิงอยู่กับต้นไม้ในสภาพอ่อนล้าเมียแอแล่ใบหน้ามีฮอยเป็นจ้ำจ้ำจุดจุดทั่วบริเวณบ่รู้ว่าเป็นอีหยังตอนแรกหน่วยกู้ภัยก็เลยตรวจสอบเบื้องต้นพบว่า ท้ายรถกระบะมีทุเรียนใส่ถุงพลาสติกไว้อยู่ลูกหนึ่งครับแล้วก็ยังแม่นหนึ่ง <laughs> แต่ก็มีฮอยเลือดอยู่บนถุงพลาสติกครับแต่ก็บ่รู้ว่าเป็นฮอยเลือดมาจากไสหน่วยกู้ภัยก็เลยฟันธงหลังจากเสียงตาน้อยแม่นเห็นหน้าคนขับมอเตอร์ไซค์ว่าเวนายสมชัยนี่ล่ะเอ้าจังใดก็แม่นเลือดเล่าคักๆ <laughs> สอบถามนายสมชัยขับรถจักรยานยนต์ที่ชนท้ายกระบะได้เล่าให้ฟังว่าขับรถออกมาจากที่ทำงานตามปกติพอมาถึงจุดเกิดเหตุครับก็บ่รู้ว่ารถกระบะคันหน้านั้นจอดตอนใดนะครับลืมข้าวขี่เพื่อน <laughs> จึงพุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างจังยืนยันมีสติในการขับขี่ทุกอย่างแต่ยอมรับว่าบ่รู้ว่าใบหน้าไปชนกับอีหยังนะถึงมีลักษณะเป็นจังซี่เท่าที่สอบถามกู้ภัยทราบว่ามีความเป็นไปได้ว่าระหว่างที่รถจักรยานยนต์ชนท้ายกระบะแรงเวียงทำให้โตลอยองลงองลงฟงโดงตกปุกใส่ทุเรียนพอดีพอดีสเมนแม่นคักเจ้าขณะที่นะครับคนขับรถกระบะได้ว่าให้ฟังว่าตนเขามาทำธุระในตัวเมืองนั่นล่ะขากลับก็ได้แวะซื้อทุเรียนลูกหนึ่งเอาไปฝากครอบครัวโดยเอาทุเรียนวางไว้ท้ายกระบะนะครับเพราะว่าเอาไว้หน้ารถบ่ได้มันสิได้กินเดี๋ยวมันสิบ่ฮอดเฮือนเดี๋ยวสิแวะกินข้างทางก่อน ได้ยินเสียงดังโครมนะครับ เสียงดังแฮง ก็เลยจอดรถเบิ่งนะฮะ พ้อรถมอเตอร์ไซค์กับคนขับกองอเยาะหน้าเป็นจ้ำๆ <laughs> ก็สำหรับ ทุเรียนลูกนี้ก็ที่ลูกให้ซื้อมาให้ ก็บ่แน่ใจว่ามีผู้ใดกล้ากินบ่ <laughs> เอ้า มันบ่เกี่ยวเด้เนาะ กินก็กิน ตอนทุเรียนมันอยู่ข้างในน่ะ หรือว่ากินแล้วมันคิดบ่ <laughs>